นี่พ่อวันนี้เราต้องไปทำธุระการไปเร็ว นี่ไปบอกลูกยังว่าเดี๋ยวจะไปทำธุระน่ะ นี่ลูกๆ ผิดอัน นี่ลูกเดี๋ยวแม่กับพ่อน่ะจะไป ทำงานก่อนนะไปทำธุระสักพักเดี๋ยวกลับมานะจ๊ะลูกถ้าทีก้าหิวเมื่อไหร่ก็บอกพี่ชาเขา ให้บอกพี่นิชาเหรอคะ ใช่ งั้น แม่ไปแล้วแหละไปละบ๊ายบาย เดี๋ยวแม่รีบกลับมานะไปเร็วพ่อเดี๋ยวมาสาย ทีก้าหิวยัง พี่ชาหิวยังอ่ะ พี่ก็ ท้องร้องจอกๆเขานิดนึงอ่ะ พี่ทำอาหารให้หนูกินหน่อยดี ก็ได้ เอาถ้วย พี่ทำยำผลไม้ดีกว่าเอาไหม เอาสิพี่ น้องจะกินเปล่าเหอะ กินอยู่แล้วแหละ อ่ะกล้วย ไม่เอาใส่ถาดนี้ได้เปล่า อ้าวได้สิ แล้วแต่น้อง น้องหิวมากเลยเหรอ ใช่ โอเค เอาแอปเปิลไหมเอาค่ะ แอปเปิล น้องๆอะไรคะพี่ น้องอยากกินเหรอ น้องไม่อยากกินเมนูอื่นเหรอ ไม่อะพี่เอาเมนูนี้กินก็ได้ อ่ะนี่จ้ะเสร็จแล้ว พี่ ชงโกโก้ให้กินนะเสร็จแล้ว โกโก้ร้อน นี่จ้า โถพี่ทีก้าทำอาหารเองอะฮะ ทำอาหารให้พี่เหรอ ใช่ ทีก้าไม่กินแล้วเอาพี่กินเองก็ได้ ทีก้าทำเองได้ไงล่ะเดี๋ยวก็ไม่เอาหรอก แหมพี่ครั้งแรกทีก้าก็อยากทำนะ ทำก็ได้ ตู้เย็นน่ะอย่าทำของพังนะพี่นั่งรอนี้แหละอาหารน่ะมาเร็วๆนะพี่ก็เริ่มหิวบ้างแล้วแหละ โอเคค่ะพี่อยากกินเมนูอะไรดี เอาเมนูอะไรก็ได้จัดมาเหอะพี่หิว โอเคค่ะ ทีก้าก็ตัวเตี้ยเลยด้วยสิ หวาวุ่นเลย โอเคดันโต๊ะมาหน่อยทีก้ายืนไม่ได้ นั่งตรงนี้ดีกว่า เอาเมนูอะไรดีนะ อุ้ยไอติมหมดบ้านแล้วนี่ ไข่ดาวกับเบคอนดีกว่า ทอดเบคอนก่อนเลยตอกไข่ดาวลงไป เอาตะหลุยเฮ่ตะหลิวเอ้ยถูกแล้ว อย่าตะหลุยอีกนะ ค่ะ ทีก้าไหม้หรือเปล่ายังหรอพี่ ใกล้จะเสร็จแล้ว ไม่สะใจเลยอ่ะมันแบบไม่โดดดานเกินตรงกระทะนี่ เอานี่ออกไปทิ้งเลย เก็บใส่ในตู้อบก่อนก็ได้ โอ้โหน้องน้องจะไปแข่งมาสเตอร์เชฟเลยไหม ไม่ถึงอย่างนั้นหรอกพี่ไฟลุกเลย ระวังไฟไหม้นะน้อง ถ้าไฟไหม้นะหวาวุ่นหนักกว่านี้อีกนะ พ่อแม่ก็ไม่อยู่ซะด้วยสิ โหพี่เรื่องง่ายๆทีก้าไม่กลัวหรอก มันจะไหม้ไหมอ่ะ ไม่หรอกพี่ อย่า น้องไฟแดงเกินไปแล้วเบาเบาไฟลงหน่อย ไม่เป็นไรพี่ โหทีก้า น้ำมันกระฉูดเลยเนี่ย โถพี่เป็นไรไปเนี่ย เปิดตู้เย็นทิ้งไว้ด้วยเดี๋ยวพี่ไปฟ้องแม่เลย โหพี่ใจเย็นก่อน น้องน้องน้อง พอแล้วเดี๋ยวไหม้ โหพี่มันจะได้กรุบกรอบไม่ต้องกรุบกรอบแล้วไหม้มันเนี่ย เสร็จแล้ว โหทีก้าไม่เกรียมเลย นี่เป็นแบบกรอบๆไงพี่ แบบกรุบกรุบกรอบกรอบไปเลยล่ะแบบเนี้ยแบบไหม้แล้วโหทีก้าไปผัดนานน่ะ ตู้เย็นก็ไม่ได้ปิดด้วย เอาเมนูเล็กพี่พี่ไม่เอาแล้วเอาเธอน่ะนะ กุ้ง <laughs> เอากุ้งเหรอ ก็แหละ ทีก้าอยากทอดทีก้าอยากผัด มีสับผักด้วย โหทีก้าเอาแครอทมา ทีก้า ทีก้าไม่สนใจหรอก เอาใส่อะไรไปอีก เอามะม่วงโหมะม่วง มะม่วงสุกซะด้วยนะไม่ใช่มะม่วงยังไม่สุก ไก่ด้วยไก่ด้วย ทีก้าเดี๋ยวมันไหม้ เสร็จเรียบร้อยโหน้องมะม่วงจากสุกเนี่ยกลายเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย มันเรียกว่ามะม่วงไหม้นะจ๊ะพี่ โหทีก้ามีเมนูอื่นอีกไหมมีค่ะพี่โอ้โหน้องมีอะไรอีก นี่แบบหนึ่งพี่มันต้อง genius แบบนี้หนูเป็น professional สุดๆค่ะ อ๋อเอาน้ำชาด้วยไหมเดี๋ยวหนูรินให้ โหทีก้าพี่ว่าไม่ต้องหรอก อ่ะชาค่ะพี่โอ้โหไม่หมดนี้พี่จะกินได้ไหมเนี่ย นี่แค่สักครู่นะคะแซนด์วิชไหม้ค่ะ น้องพี่ไม่เอาแซนด์วิชพี่เอาเต้าหู้ทอดก็ได้ เต้าหู้ทอดแบบไม่ไหม้นะคะ ทีก้าไฟจะไหม้ไหมเนี่ยปิดก่อนปิดก่อน เฮ้พ่อกลิ่นมันเหมือนไม่ไหม้เลยยังไม่ทันได้ออกจากบ้านลูกๆแอบเล่นไฟแช็กกันหรือเปล่านะ ไปดูกันเฮ้ นี่เด็กๆ ทีก้าสวยแล้วไงเล่า เอาแล้ว นี่ลูกทำอะไรกันเนี่ยหนูไม่ได้ทำนะ ทีก้าทำ ทีก้าไปทำอาหารเองเหรอ ใช่ค่ะ โหไหม้หมดเลยแฮะกลิ่นแบบ ทีก้าทำเองไม่เป็นแล้วจะทำทำไมอ่ะ ทีก้าอยากลองทำทีก้าอยากไปใน MasterChef โอ้โห ลูกเอ้ย ทีก้า เราเสียของหมดเลยนะลูกแล้วลูกยังเป็นเด็กเป็นเล็กต้องให้แม่รู้ด้วยนะว่าลูกทำกับข้าวถ้ามันไหม้เองขึ้นมานะ เรื่องใหญ่ดีนะแม่ยังไม่ได้ออกจากบ้าน ถ้ายังไม่ออกจากบ้านนะ กลิ่นมันเน่ามากเลยทีก้าเสียดายอาหารที่แม่ซื้อมานะ กินไม่ได้แล้วทีก้าเอาไปทิ้งเลยแต่ทีก้าตั้งใจทำเลยนะคะ ทีก้า แม่รู้นะลูกตั้งใจทำแต่ว่ามันกินไม่ได้นะลูกมันไหม้แล้ว ก็ได้ค่ะ แกะจะต้องไม่ไหม้ออกได้ไหมอ่ะไม่เอา แต่อันนี้ยังไม่ไหม้นะแม่ อ่ะอันนี้ยังไม่ไหม้ให้พี่ชากิน อร่อยดีนะแม่ แต่ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ ค่ะ